สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ 10 มีนาคม 2565 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาไขข้อข้องใจพี่น้องอสมนะครับเนื่องจากมีพี่น้องอสมหลายท่านก็คอมเมนต์เข้ามาถามช่องของเราว่า วันที่ 18 มีนาคมเนี่ยจะได้ค่าเสี่ยงภัย โควิด -19 นี่ของอสมตกเบิก 5 เดือน 2,500 ได้จากตุลา 64 ถึงสิ้นกุมภาพันธ์ 65 ได้จริงหรือเปล่า นะครับ สาเหตุที่พี่น้องอสมรู้สึกสับสนตัวนี้ก็เพราะว่า อาจจะไปได้ยินข่าวจากที่ไหนมา ก็ไม่ทราบเขาบอกว่า ไอ้วันที่ 18 มีนาคม 2565 นี่ ค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 เนี่ยเป็นข่าวปลอมว่างั้นอสมได้ยินมาว่า ค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ถ้าหากว่าได้ยินข่าวว่าวันที่ 18 มีนาคมได้เงินนี่ อันนั้นเป็นข่าวปลอมนะครับพี่น้องอสมก็เลย ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ วันที่ 18เนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันที่ 18 มีนาคมนะครับเราก็พูดไปตามปฏิทิน การดำเนินงานการเบิกจ่ายค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ให้กับพี่น้องอสม โดยปฏิทินเขาออกมาแล้วในการดำเนินงาน คือก่อนที่พี่น้องอสมจะได้เงินนี้นั่นอสมจะต้องส่งรายงานอสม01ซะก่อน ระบบนี้มันเป็นระบบเดียวกันกับที่ เจ้าหน้าที่เขากดยืนยันผลงานให้กับพี่น้องอสมตั้งแต่ระดับรพสตถ้าเป็นอสสของกทมก็สำนักอนามัยของกทมเขากดยืนยันผลงานนะ พอกดยืนยันผลงานแล้วต่อไปหน่วยงานที่อยู่ระดับสูงกว่านั้น ก็กดยืนยันอีกครั้งถ้าเป็นรพสตในตำบลต่างๆกดยืนยันเสร็จวันที่1ไม่เกินวันที่1ประมาณวันที่2ที่3นี่อำเภอกดสสอกดทำนองนี้ครับ วันที่4สสจกดวันที่5ถึงวันที่8นี่สบสกดยืนยันผลงานและส่งข้อมูลต่อไปยังกรมบัญชีกลาง หลังวันที่8กรมบัญชีกลางจะเป็นหน่วยประมวลผลและดำเนินการเพื่อเบิกจ่ายให้กับ พี่น้องอสมต่อไปซึ่งตามปฏิทินนะปฏิทินการดำเนินงานเบิกจ่าย ค่าป่วยการและ ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ของหน่วยงานต่างๆนะครับ เขาระบุไว้ในระบบ e-social welfare แล้วว่าวันที่ 18 มีนาคมเนี่ยเป็นวันจ่ายค่าเสี่ยงภัยโควิดเป็นวันโอนเข้าบัญชีธนาคารให้กับพี่น้องอสมนี่ครับเป็นแบบนี้ครับ ทีนี้ถ้าพี่น้องไม่แน่ใจถ้าเราพูดแบบนี้ยังไม่แน่ใจ ถ้าท่านเป็นอสสครับท่านก็ไปหาคุณหมอสำนักอนามัยของท่านก็ได้ ไปขอดูขออนุญาตท่านคุณหมอดูว่า ขอให้กดเปิดคอมพิวเตอร์ดูระบบ e-social welfare ให้อสสดูหน่อยได้ไหมครับได้ไหมคะคุณหมอไปบอกคุณหมอ สำนักอนามัยกทมของท่านกดระบบ e-social welfare ดู ก็จะเห็นปฏิทินวันจ่ายวันที่ 18 ถ้าเขาเปิดเผยให้ท่านดูนะลองไปถามเจ้าหน้าที่สำนักอนามัยกทมดูนะครับในส่วนผู้ที่เป็นอสส ของกทมนะครับ ในส่วนผู้ที่เป็นอสมอยู่ตามหมู่บ้านตำบลต่างๆทั่วประเทศทีนี้ ถ้าอยากพิสูจน์ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ไปหาคุณหมอของท่านครับคุณหมอของท่านคุ้นเคยกับท่านเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นผอ.รพ.สต.นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลวิชาชีพเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนักวิชาการสาธารณสุขที่อยู่ในรพ.สต.นั่น เขาเป็นคนพาคณะอสมเราเนี่ยรณรงค์งานส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคต่างๆในหมู่บ้านในชุมชนน่ะ เขาคุ้นเคยกับท่านเป็นอย่างดี ท่านไปขอดู มีหรือเขาจะไม่ให้ดู ไปขออนุญาตเลยคุณหมอครับผมข้องใจจริงๆผมรู้สึกไม่สบายใจบอกเขาอย่างนั้น คุณหมอลองเปิดระบบ e-social welfare ให้ผมดูหน่อยครับ ถ้าคุณหมอที่สนิทสนมกันหน่อยเขา จะเปิดให้นะครับรับรองว่าเขาจะเปิดให้ดู นะฮะนี่หน้าตา e-social welfare มันเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ระบบ e-social welfare ไว้ที่ คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมกด แต่ท่านผู้ชมกดไปจะไม่เห็น เพราะว่าคนที่จะเห็นข้อมูลก็คือเขาต้องใส่ รหัสผู้ใช้งานเข้าไปก่อนแล้วเข้าไปดูส่วนท่านไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รพ.สต.มันกดเข้าไปก็เห็นเฉพาะหน้าเว็บไซต์แต่จะเข้าไปดูข้อมูลภายในไม่ได้ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตา e-social welfare มันเป็นแบบนี้ครับ นี่เลยครับ ถ้ากดในคอมพิวเตอร์มันจะจอใหญ่เห็นเต็มจอแบบนี้ นะนี่เขาเรียกว่ากดเข้าไปในเว็บไซต์ระบบ e-social welfare หรือว่าระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม ระบบนี้เป็นของกรมบัญชีกลางนะครับ เป็นของกรมบัญชีกลาง แต่ว่าเจ้าหน้าที่รพ.สต.เนี่ยเขาเป็นคนบันทึกข้อมูลเพื่อเบิกจ่ายให้กับพี่น้องอสมนี่ เวลาเขาจะเข้าไปทำงานเนี่ยเขา ก็จะมา กด เข้าระบบโดยใส่ชื่อผู้ใช้งานตรงนี้ครับ ตรงนี้นะฮะ พอใส่ชื่อผู้ใช้งานเสร็จแล้วเขาก็ใส่รหัสผ่านเขาก็จะเข้าไปดูในระบบได้ แต่ที่เราจะแนบ ไว้ให้ท่านผู้ชมที่เป็นอสมนี่ ก็กดเข้าลิงก์ก็ไปดูนี้ ดูได้เฉพาะหน้านี้แต่เราไม่มีชื่อผู้ใช้ระบบกับรหัสผ่านเราจะเข้าไม่ได้ นะครับอันนี้เดี๋ยวจะให้ดู ที่เจ้าหน้าที่รพ.สต.เขาเข้าไปในระบบแล้วเขาแคปหน้าจอมาให้เราดูครับ อันนี้เขาแคปหน้าจอมาให้เราดูนะครับนี่ เขาปิดชื่อผู้ใช้งานไว้นะปิดรหัสผู้ใช้งานไว้นะครับ เสร็จแล้วนี่เห็นไหมปฏิทินของเดือนมีนาคมนี่เขาระบุชัดเจนนะครับว่าวันที่15มีนาคมเนี่ยเป็นวันโอนเงินเข้าบัญชี15มีนาคมเนี่ยก็คือ โอน ค่าป่วยการนะครับส่วนวันที่18ชัดเจนเลยครับ เขาบอกเป็นวันโอน เงินเข้าบัญชีธนาคาร18นะครับ เสร็จแล้วเห็นไหมนี่ เวลาเขาเอาเมาส์คลิกที่คอมพิวเตอร์เขาเนี่ยมันจะขึ้นรายละเอียดมาว่าวันที่15เนี่ยเป็นค่าบริการนะครับวันที่15นะเสร็จแล้วเขาเอาเมาส์ไปคลิกอีกในวันที่18นี่มันขึ้นบอกว่า กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ประเภทสวัสดิการเงินค่าสวัสดิการเงินค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยอสม.ทับอสส ที่เราเรียกกันเงินเสี่ยงภัยเสี่ยงภัยนั่นที่จริงชื่อเต็มเขาชื่อแบบนี้เลย ชื่อเต็มของเงินโครงการนี้ชื่อเต็มเขาบอกว่า เงินค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยอสม.ทับอสส วันโอนระบุชัดเจนว่าเป็นวันที่18ที่ระบุในนี้คือระบุในระบบเขา มันเป็นปฏิทิน ถ้าหน่วยงานต่างๆกดยืนยันข้อมูลไปตามขั้นตอนแล้วกรมบัญชีกลางก็ทำตามขั้นตอนนะครับเงินก็จะออกค่าบริการจะออกวันที่15แล้ว ค่า เสี่ยงภัยโควิดก็จะออกวันที่18เห็นชื่อเลยว่า ชื่อเต็มคือเงินค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงโควิดเสี่ยงภัย เงินค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและ เสี่ยงภัยอสมอสสชื่อเขาว่าอย่างนี้นะครับ ตามปฏิทินก็บอกว่าวันที่18นะครับ11มีนา ในขณะที่วันที่15มีนาเนี่ย ก็ขึ้นข้อมูลว่า เงินค่าบริการอสมอสส เห็นไหมครับ เขาระบุวันโอนว่าวันที่15นี่ ค่าบริการส่วนวันที่18ระบุวันโอนว่าเป็นวันที่โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเหมือนกันนะครับแต่อีกโครงการคนละโครงการนะครับ เอาละครับก็คิดว่าท่านผู้ชมน่าจะมีคำตอบนะครับ และสามารถพิสูจน์ได้ โดยการไปสอบถามเจ้าหน้าที่ของท่านและให้เจ้าหน้าที่ของท่านเปิดระบบ e-social welfare ให้ดู จะได้รู้กันชัดๆลิงก์ e-social welfare เราจะแนบไว้ คอมเมนต์แรก นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ